สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครับ วันนี้มาเจียวไข่กินข้าวอยู่ที่ทำงานนะครับเจียวไข่ นี่ไข่ ใส่ กระทะไฟฟ้าวันนี้ ครับผม ใส่ซอสนิดนึง ซอสนิดนึง ชูรสนิดนึง ตีไข่ให้แตกก่อนนะครับ ตีมันแตกเลย แตกมากเมื่อไหร่ดีเมื่อนั้นครับ เปิดกระทะกันนะครับ บึ้ม กระทะร้อน น้ำมันพืชนะครับใส่น้ำมันพืชก่อน คือ เก่งที่สุดแล้วคือไข่เจียวนี่ครับ รอน้ำมันมันร้อนก่อนนะครับ ทำให้น้ำมันมัน ไปทั่วกระทะก่อนนะครับ ยังไง ว่าผู้หญิงทำได้ผู้ชายก็ทำได้เหมือนกันนะครับตีไข่แค่นั้นนะ แต่มันตีไข่มันแตกเลยนะครับ ไข่เจียว เชฟกระทะไฟฟ้า เจียวไข่วันนี้ เมนูเจียวไข่ ตีไข่มันแตกเลย เราทำงานไปด้วยดูรถไปด้วยทำกับข้าวไปด้วย ครับผม แซ่บๆไปนำกันนะครับ ร้อนแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไข่เจียว ไข่เจียวก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห สวยงาม สวยงามครับ โอ้โห หอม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  หอมเหมือนกันนะเนี่ย